กลุ่มที่หนึ่งจะให้มาตัวใดจะให้มาแบบใด
อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่โรงโม่อ่ะมือนี้ครับ ตามนัดปู่ว่าให้มาโค้งสุดท้ายวันที่สิบสี่เด้อว่าสั่นปู่บอกนะครับเนาะอ่าก็เลยมาตามนัดครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่โรงโม่ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่โค้งสุดท้ายปู่จะ วงกลมให้ตัวไหนปู่จะเน้นตัวไหนไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมครับการนมัสการปู่
เออเจริญพร
นะครับผมตามโค้งสุดท้ายที่ปู่นัดไว้วันที่สิบสี่ให้มานะวะที
<laughs>
เออวันบอกเลขไว้บ่ปู่ <laughs> เป็นยังไงปู่หลังจากปล่อยเลขชุดนี้ออกไปแบบฝันดีบ่ปู่
ฝันดีอยู่
อืม
ปล่อยออกไปก็ฝันดีอยู่
ครับฝันดีตลอดเลย
เออ
สิมาทั้งสามตัวบ่ปู่งวดนี้
มาอยู่
โอ้คิดว่าสามตัวเลยเป็นบ่ปู่
มันสิมาสลับกันนี่
โอ้มันสิสลับตัวใดล่ะปู่บัดนี้
มันสิมาสลับกันเนี่ย
อืมปู่ฝันว่าจังไหนเนี่ยฝันดีนี่ปู่
ขึ้นแรกฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
โอ้
ฝันว่าเอาเงินเขาเอาเงินมาให้
อืม
เอาเงินมาให้ก็เลยรับเอาจ้างขึ้นที่สองมาขึ้นเนี่ยบนบนบนมาขึ้นที่สองมาขึ้นเนี่ย
โอ้ขึ้นทุดท้ายนี่ขึ้นมือขึ้นนี่เลย
มาขึ้นเนี่ย
อ่าตัว
ก็มาฝันว่าเขาจัดเป็นกลุ่ม
อืม อืม
จัดกลุ่มจัดเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งที่สองที่สาม
เออ
จัดเป็นสามกลุ่มแล้วกลุ่มที่หนึ่ง เอาให้มากลุ่มที่หนึ่งสิให้มาตัวใดสิให้มาแบบใดสิว่ามาแบบใด
เออ
กลุ่มเขาที่หนึ่งเขาเขาเรียกว่า ผมให้สองว่าท่านเขาว่า
เออ
ผมให้สอง กลุ่มที่สองเรียกว่าอะไร ผมให้เจ็ดว่าท่าน
เออ
ผมให้เจ็ดว่าท่าน กลุ่มที่สามบัดให้ตัวใดว่าท่านว่ามาว่าท่าน เก้าเจ็ดว่าท่านเอาคือที่หลายตัวแต่บาทว่าท่านคู่อื่นก็คือได้ตัวละตัวว่าท่าน
อืม เออ
กลุ่มที่สามก็ที่ได้สองตัว ผมมันสุดท้ายหมู่เด้ว่าท่าน
โอ้
ผมสุดท้ายหมู่เด้ว่าท่าน
อืม
แต่ว่ามันไปทางลาวไปทางใหญ่ไปทางไทย
โอ้ อาจจะไปทางคุณก่อนบ่ติ
มันจะไปทางไทยไปทางลาว
เออ ไปทางไทยทางลาว แห่งว่า กลุ่มแรกนี่เขาให้สองตัวเดียว
อ่า
อันกลุ่มแรกนี่ผู้หญิงผู้ชายผู้
ผู้ชายนั่นละ
โอ้กลุ่มผู้ชายกลุ่มแรกนี่ให้สองมาตัวเดียว
เออ เออ
อ่ากลุ่มที่สองนี่
นี่ให้เจ็ด
เป็นผู้ชายผู้หญิงคือกันเบิดบ่ปู่คือจังได
เออก็คือกันละผู้ชาย้ผู้หญิงคือกัน
โอ ให้มาเจ็ดตัวเดียวอีก
เออให้เจ็ดตัวเดียว
อืม
คนที่สามฟาดเอา ให้เก้าเจ็ดเอาคือให้หลายตัวแต่เจ้ากลุ่มที่สามนี่สรุปว่า
เออ โอ
<laughs> ไม่เออแล้วเสด็จขึ้น
้ อืม
ประมาณตีห้านี่นะ
ครับ
ตีสี่กว่า
อืม ปูเสด็จขึ้นเลย
อืม
อืม โอ้ตัวเลขแต่ที่เฮาปล่อยออกไปตั้งแต่ชุดแรกนี่มีศูนย์เจ็ดหนึ่งกับสองเก้าศูนย์เนาะปู
นี่ล่ะมันสิจับมาใส่กันอยู่นี่
โอ้เลขเขาเขาสิจับมาใส่กัน
มันสิจับเก้ามาใส่เจ็ดอยู่นี่
เออ
<laughs> มันสิจับเก้ามาใส่เจ็ดนี่
ง่ายๆว่าสะ
จับสองไปใส่เจ็ดอยู่นี่
เออ
<laughs>
มันมันสิมีอันคันเป็นสามตัวนี่มันสิมี สองเจ็ดเก้าของท่านบ่ปูสองเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าสองเก้า
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ดดิ
สองเก้าเจ็ด
โอ้
นี่สิไป
เออสองเก้าเขา
จะได้ว่าบางทีเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดไปสั่น
เออ ถ้าเป็นสามตัวติ
สามตัวมันจะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดไป
โอ้มันสิพันหาบเลยบ่ปู อืม มันมีเจ็ดเก้านำเนาะปูเนาะเก้าเก้าเจ็ดนำ
เออฝันเห็นว่า
สองเก้าเขาได้แล้วสองเจ็ดเขาบ่มี อืม เอา สองเจ็ดเขาบ่มีเขาบ่ได้ลง อืมมันสิมาย้ำตัวนี้บ่ว่าติ
อืม
สองเก้าสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะปูเนาะ เออเก้าเจ็ด
เออ เออ
เออ เพราะว่ามันมาสี่เดือนบ่ปู เออมันเป็นเลขสี่ตัวสิเนาะ
เออเจ็ดลงท้าย
เออเจ็ดลงท้ายจังซี่อาจจะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดก็ได้หรือสอง
เออเจ็ดเก้าเจ็ดมัน
สองเก้าเจ็ดก็ได้
เออ
อืม อืมปูแล้วว่ามันสิอาจจะมาตัวนี้ก็ได้ว่าติ อืม แต่ว่า ปูมันใจตัวไหนหลายที่สุดปู
มันใจคือมันใจ เจ็ดเก้าเหรอเออเก้าเจ็ดนั่น
เก้าเจ็ดเนี่ย
เออ
อื มันใจเก้าเจ็ดตัวนี้เพราะว่ามันมาบอกสุดท้ายนี่เก้าเจ็ดว่าดิ
เก้าเจ็ดเนี่ย
ครับมันออกเกือบมันออกสามตัวสองเจ็ดเก้าเห็นไหมล่ะปู <laughs> มันมันให้บังตัวนึงบอกปูนี่
คือมันสิบ่บังดอก
อืม
มันสิบ่บังดอกมันสิไปล่างไปบนไปซั่น
โอ้ครับสองหางนี่ดิ
อืม
อ่าแห่งว่า
มันสิไปล่างไปบนไปซั่น
เออมันใจมันใจสองเจ็ดกับเก้าเจ็ดนี่
อืมมันสิไปล่างไปบนไป้
โอ ครับผมเอา เอฟ ซี ครับตุ่มปูมันใจคักๆนี่คือเก้าเจ็ด ตรงนี้ล่ะ เก้าเจ็ดเพราะว่าเขาเขามีแล้วเนาะเจ็ดหนึ่งเขาก็มีแล้วแต่ต่องวด เก้าศูนย์เขาก็มีแล้วสองเก้าเขาก็มีอยู่แล้ว
เออ
อืม บ่ทันได้ใส่แต่ศูนย์เจ็ด กันเอาเขียนลงไว้กันทำเขียนในวัตถุตูกันนะศูนย์เจ็ดนี่ อืม เอา สามตัวได้ปูเอาตัวได้ก่อน
เจ็ดเก้าเจ็ดไปเลย
เจ็ดตัวเจ็ดเก้าเจ็ด เอา เอฟ ซี ได้บัตร อืม ตัวนี้ล่ะ มาตัวใดนี่คือเบิดอะไรอยู่นี่เป็นบ่ปู
เออ
อืม
แต่ลาวก็อยู่นี่เด้อ
โอ้ลาวก็อยู่นี่
แต่ลาวก็อยู่นี่เออ
มื้อนี้ โอ
ลาว้มื้อนี้ก็อยู่นี่แหละ
ครับผมอืม มื้อมันตั้งแต่มื้อนี้ไปฮอดวันพุธเลยบ่มื้อเลขออกเลยบ่ปู
เออแม่นเบิดเลย
โอ้ครับอืม
เลขซุ่ม
เอา ลาวก็อยู่นี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อืมของปูนี่มีทั้งลาวทั้งไทยไปลาวก่อนค่อยไปไทย นะครับเนาะ โค้งสุดท้ายของปู่โรงโม่ครับ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ โค้งสุดท้ายเลยครับเพราะว่า บ่มีอีกแล้วนะปู่บัดนี่
เออ
อืม ท่านมีบัดนี้ก็จักสิไปเอาไสแล้วเนาะปู่ บ่ฮู้จักสิบองที่เอาไปนั่นไสแล้วบัดนี้ เอาแนวทางของปู่โรงโม่ครับ เอฟ ซี ครับผม คลิปแรกที่ออกไปนะครับเนาะได้มาศูนย์เจ็ดหนึ่งกับสองเก้าศูนย์ตัดสองตัวมีเก้าศูนย์มีเจ็ดหนึ่ง มีสองเก้ามีศูนย์เจ็ด โค้งสุดท้ายได้มาสามตัวคือเจ็ดเก้าเจ็ด ตัดสองตัวก็มีสองเจ็ดกับเก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับผม
จะไปทางไทยไปทางลาวไปเที่ยวไทยก่อนแล้วไปเที่ยวลาว
ครับผม เออเออไปไทยก่อนไปลาวก่อนแล้วแต่ เอฟ ซี ที่ไปครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เออ เขาคือว่าตัวแรกให้สองมาตัวที่สองให้เจ็ดมาละปู่
จะว่ากับสองกับนั่นสั่นละอันนี้
เออให้สองกับเจ็ดนี่แหละที่
เออ
อืม
เพราะมันไปตามเล่า
สองกับ ครับไปตามเล่าวที่โอ้ครับอ๋อ สำหรับ เอฟ ซี ที่จะตำลาวนะครับ เอฟ ซี ผม ไปเที่ยวจองที่นั่งได้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าโชคหมานนำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอย่าลืมกับหากโชคหมานนำด้วยแล้วนะครับเนาะ โทรมาหาปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมอยากร่วมบุญกุศลก็โทรมาหาปู่ได้ครับ เอฟ ซี ผมติดต่อกับปู่โดยตรงเลยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ